กราบสวัสดีครับ วันนี้พบกับผมช่องปาล์มมี่จะกิน วันนี้ปาล์มมี่จะมากิน ยำหน่อใส่น้ำปู เพื่อนๆรู้จักกันไหมครับ น้ำปู ที่เขาจะเอาปูมาตำแล้วมาเคี่ยว เป็นน้ำปูสีดำๆครับเพื่อนๆแก้มกับแคบไก่นะครับ แคบไก่แล้วก็เอ็นไก่ทอดอยู่ข้างล่างนี่ ไป กินกันเลยครับผม ลุย วันนี้ไม่ได้มากินของดิบหรือกินนะครับ วันนี้จะกินแบบ พวกธรรมชาตินะครับ กินพวกผักวันนี้ ไม่ได้กินของดิบ วันนี้กินหน่อไม้ อืม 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 ลำขนาดครับเหมาะ อืม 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 หอมน้ำปูมากเลยครับ ถ้าภาษาเหนือนี่เรียกว่าน้ำปู เหมาะ หอม บางคำมันก็ใช้ ภาษาไทยไม่เข้านะครับมันต้องเป็นภาษาของท้องถิ่น อืม อืม จำเข้าไปครับเนี่ยน้ำปูดำๆเลยพอดู ล้ำขนาดเหมาะ เหมาะแต่เหมาะว่า อืม เอากับแคบไก่นี่มันตึงล้ำขนาดครับนี่ มันเปิ้งกันมันเข้ากันขนาดนี้ ยำนองกับแคบไก่นะหรือแคบหมูก็ได้ครับถ้าใครมีแคบไก่ โอ้เหมาะ อ่ะเปิดเปิด อ้าปากเลยครับอ้าปาก หอม เหมาะ ล้ำขนาด ถ้าเป็นภาคอีสานก็ว่าแซ่บแซ่บนะครับ ภาคเหนือล้ำล้ำขนาดเหมาะล้ำเต้ จัดเหมาะโอ้เหมาะ เปิด จำเข้าไปน้ำเนี่ยเหมาะ ดำคือพอดู ปาด อืม หอม อืม เหมาะขนาดบอกเลย เหมาะเลยเลย ให้สารก็เลยบอกว่าแซ่บๆครับพี่น้อง อืม อืม จำเข้าไป อืมขอดู ต้นหีบเลยเปิ้นเปิ้น อืม โอ้ ไผ่มะลาบกินแต่มันนี่ ขอจานเด้อ เข็ด ปกปกปักปัก อืม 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 โอเคครับ ตอนนี้ก็อิ่มแล้วนะครับ เหลืออยู่นิดนึงนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องปาล์มมี่จะกินด้วยนะครับ และวันนี้ช่องปาล์มมี่จะกินขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ